มาครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่าน นี้มากิจสุดท้ายแล้วนะของ Ragnarok นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่หกนะทุกคน ตัวก็น่าสนใจเยอะอยู่นะ แล้วก็จะมีอีกกิจหนึ่งด้วย อีกกิจหนึ่งก็จะเป็นกิจสีเขียวอะ่ะ แต่เรายังไม่ได้เอามารวมกิจนี้นะ เพราะว่าเราจะแยกอัดคลิปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมาเหมือนเดิม สิบเจ็ด ตัวนะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด โอเค แล้วก็ สิบแปด ตัวก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นนี่ครับ เป็นชาบงกุลเกาหลี เป็นตัวละครลับอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้เราก็จัดมาประมาณนี้ แล้วก็มา เดี๋ยวผมจะพาก็ไปดูเลยว่า แต่ละตัวอยู่ tier ไหนยังไงที่น่าสนใจไหมอะไรพวกนี้นะครับทุกคนตรงนี้ เราจะจัด tier ให้ทุกคนเอาไปตัดสินใจละกันนะครับ ตรงนี้ ตัดสินใจในการเลือกตัวเนี่ย บางคนตัดสินใจไม่ได้อะถ้าใครตัดสินใจได้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครตัดสินใจไม่ได้ก็ดูตรงนี้ก็ได้ เผื่อช่วยได้ เผื่อช่วยได้ในให้เพื่อนๆไปตัดสินใจดูไงว่าเอ้ยเออ stat แบบนู้นแบบนี้มันดูดีน่าอะไรอย่างเงี้ย มาตัวแรกเลย สองร้อยแต้มอ่ะ สองร้อยแต้ม ซี เอ็ม เท้าสามห้ากับสามดาวเนี่ย ถ้า ซี เอ็ม เนี่ยเหมือนเดิมทุกคนไม่ work อยู่ดี คือเกมนี้เหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจกับ โอ วี อาร์ น้อยๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือจะไป drop ๆเนี่ยดูดิเห็นไหมไม่ว่าจะตรงเนี้ยก็ work rate กลางๆ ปกติมันควรเป็นสูงๆใช่ไหมตรงนี้พลังแฝงไม่มีเท้าสามห้าอีกอะไรพวกนี้คือแบบเขาไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่ก็ดูเนิบๆแบบตรงนี้เราก็เอาไว้เฉยๆเนาะช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นตัวไม่ค่อยได้ดีมากเนาะอันนี้ก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เห็นไหมอยู่ <coughs> ออกไปครับ อยู่ด้านขวา เห็นปะร้อยแปด stat ดีมากเลยนะเนี่ย วิ่งร้อยสามสิบอะไรพวกเนี้ย การเลี้ยงบอลอะไรเดี๋ยวดูดี แต่การยิงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่พวกเนี้ยดูดีมากเลยเนี่ย เนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยดูดีมาก แต่ข้อเสียเหรอ ดูดิ อยู่ด้านขวา ซ้ายสามเนี่ย เวลาหักเข้ามายิงนี่คือยิงยากมากเลยซ้ายสามเนี่ย ซ้ายสี่แม่งยังไม่เลือกกันเลย พลังงานสี่ดาวด้วยแป๊บเดียวก็หมดสามดาวเดนชงเลนเจ๊งอะไรก็ไม่ได้ครับแบบโอ้พลังแฝงก็ไม่มีอีกนะเนี่ยเนี่ยพลังแฝงไม่มี ดีอย่างเดียวคือเอ้ยดีอยู่สองอย่างก็คือ work rate ตรงเนี้ยสูงสูงต่ำเนี่ยดูดี แล้วก็ stat ที่ค่อนข้างดูดีแล้วกัน นอกนั้นคือแบบไม่ค่อยดีเลยทุกคน ตรงนี้ผมให้เฉยๆไปก่อนเนาะเพราะว่าก็ถ้าแนะนำก็อยากให้มันได้ตัวที่ stat ดีอะด้วยเท้าด้วยดาวด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็มาต่อครับ ตัวนี้ ซี บี ซี บี ตัวนี้ ซี บี เท้ากับดาวไม่มีผลอะไรอยู่แล้วครับ แล้วก็สี่ดาวจริงๆก็ไม่ค่อยหมดนะ ของผมไม่หมดนะสี่ดาวอ่ะ ซี บี อ่ะเล่นได้นะ แล้วก็ร้อยแปดวิ่งร้อยสองเกมรับร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า work rate กลางๆตรงนี้ไม่มีพลังแฝงแล้วก็ work rate กลางๆก็ไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่แล้วกันเพราะปกติแล้วมันจะเป็นกลางแล้วก็เกมรับสูง ตรงเนี้ย อันนี้มันสูงมากนะตัวใหญ่เลยนะร้อยเก้าสิบหกอะตัวเนี้ย อันเนี้ยอยู่ อยู่ในเก่งได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าจะ meta อะไรขนาดนั้นอยู่ในเก่งเอามาพอเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ยสายฟงสายฟรีอะไรไม่มีตัวเลือกอ่ะก็พอมาเล่นได้ ตรงเนี้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ย ถ้า แย่หน่อยแบบต้องเอาไปเฉยๆ <laughs> แต่นี่คืออยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่เอามาเล่นได้อยู่ อ่ะตัวนี้ต่อครับ กองหน้า เนี่ยตัวหลังๆมาเห็นไหมทุกคนคือมันเหมือนเขาจงใจเลยพวกร้อยแปดร้อยเก้าที่เป็นตัวแบบแลกแต้มน้อยๆอะไรเงี้ย เขากลัวคงแบบ ถ้าเอามาดีอ่ะคนก็คงไม่ไปแลกตัวหลักๆตัวที่มันเป็นแพงไงเขาก็เลยเอาแต้มน้อยๆที่มัน <laughs> ดูแย่หน่อย เหมือนโดนบังคับให้ไปแลกตัวแพงๆอ่ะ สังเกตไหม เนี่ยสามดาวครับทุกคน กองหน้าสามดาวเท้าสามห้าอย่างเงี้ยมันไม่ไหวจริงนะเว้ยพลังแฝงก็ไม่มีเหมือนเดิมเห็นไหมตัดออกหมดเลยอะ เหมือนเขาจงใจอะครับเขาจงใจแบบ ให้ให้เราไปแลกตัวแพงๆนั่นแหละ เอาต่อครับกองหน้าอีกสี่ห้าสี่ดาวโอเค เฮ้ยดูดีนะเนี่ย เฮ้ยดูดี เฮ้ย สูงร้อยแปดสิบสามได้เลยตัวเนี้ยแล้วก็เท้าสี่ห้าไม่แย่ครับเท้าสี่ห้าดีเลยถ้าให้ดีมันควรห้าห้าแต่สี่ห้าก็ได้เหมือนกันถ้าเราไม่จริงจังมาก เนี่ยพลังงานสี่ดาวครึ่งแล้วก็สี่ดาวด้วยครับ skill สี่ดาวอ่ะเรียนชงเรียนเชงได้หมดอ่ะจะตอกทรงตอกส้นได้ stat ก็ดูดีอยู่ครับสำหรับร้อยแปดนะดีเลย แล้วก็ ตรงนี้ครับ work rate สูงกลางได้เลยมีพลังแฝงให้สองอย่างอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเหนือชั้นหน่อยก็จะดีหน่อยนะ อะไรพวกเนี้ยแต่ผมให้ meta อยู่นะตัวนี้นะคุ้มนะสำหรับสามร้อยแต้มอะคุ้มนะ ตรงเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าสามร้อยแต้มมันจะไปเก่งกว่าแปดร้อยแต้มนะ คือสามร้อยแต้มกับที่ได้มาเนี่ยผมว่ามันอยู่ใน meta ได้เลยเก่ง ตัวเนี้ย ดูดีเลย เอาเขาครับเขาเขา ปีเตอร์เขา patch โมงยังไม่มาก็เหมือนเดิมทุกคนผมก็ยังไม่ได้ให้เก่งอะไรมากขนาดนั้นนะ เพราะว่า patch มันก็ไม่ได้โมงดีขนาด patch ที่เราเล่นอยู่นะปัจจุบันปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้ patch โมงขนาดนั้นอ่ะ ผมก็อย่างที่บอกอ่ะมันภาคพื้นดินเป็นหลักอยู่แล้ว เนี่ยเท้าสามห้า คือถ้าจะเปิดโมงอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่อ่ะมันควรให้ภาคอากาศด้วยภาคพื้นดินด้วยไง แต่อันนี้ภาคพื้นดินมันไม่ค่อยได้เลยไงสามดาวอย่างเงี้ยเท้าสามห้าอย่างเงี้ยพลังงานก็สี่ดาวเหมือนเดิม คือเหมือนเป็น fix ล็อกแล้วมั้งเนี่ย กับพวกตัวสูงๆเนี่ย ก็รอ patch มาก่อนแล้วกันแต่ถ้า patch ไม่มาเนี่ยให้แค่เก่งธรรมดาก็พอนะครับตัวเนี้ย ปีเตอร์เขา เนี่ยพวกสายโหม่งอะไรเงี้ยก็ยังดูไม่ได้ยังดูไม่ได้แบบวือหวามาก ซี เอ็ม ต่อ ซี เอ็ม เท้าสี่ห้าสามดาว อันนี้ผมก็ไม่ ไม่ค่อยให้ ไม่ค่อยอวยมากเท่าไหร่นะ เพราะว่า พลังงานน้อยก็โดน drop นิดนึง แต่เรื่องสามดาวสำหรับ ซี เอ็ม อ่ะสำคัญนะ มันควรสี่ดาว แล้วก็เท้าด้วย จริงๆเท้า ซี เอ็ม เนี่ยส่วนมากแทบเห็นนักแข่งเล่น ห้าห้า ทั้งนั้นอ่ะ ไม่ค่อยเล่น สี่ห้า เลย <laughs> ส่วนมาก ห้าห้า กันทั้งนั้นนะครับ แต่ สี่ห้า ก็เล่นได้ครับ ถ้าไม่ได้จริงจังมากตรงเนี้ย อันนี้ก็อยู่ในเก่งธรรมดาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าสามดาวครับ มันมีทางเลือกอื่นที่ดูดีกว่านี้ มันมีตัวเลือกอื่นที่ดูดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวมีตัวต่อไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันจะแพงขึ้นมาหน่อย <laughs> อ้าว ตัวนี้ ซี บี วิ่งร้อยห้าสูงร้อยแปดเจ็ดก็ส่วนสูงก็เท่าไมนี่แหละ แต่ เอ ไอ อาจจะไม่ได้เท่าเท่าไหร่ แล้วก็เกมเฮ้ยเกมรับมันดูดีเว้ยร้อยสามสิบแล้วก็กองเป็นแข่งร้อยยี่สิบเจ็ดความเร็วร้อยห้า โอ้ตัวนี้ดูดีนะ น่าสนใจกี่แต้มเนี่ย สามร้อยแต้มน่าสนใจขึ้นไปอยู่กับเพื่อนเลย เล่นได้อยู่ตัวเนี้ย สำหรับสามร้อยแต้มอ่ะคือเราไม่มีทางเลือกจะไปแบบเอาตัวเก่งๆไง ใช่ไหมล่ะมันก็เอาพวกนี้ stat มันดูดีอ่ะสัดส่วนอะไรได้เลยร้อยแปดเจ็ดอะไรพวกเนี้ย เกมรับด้วย เนี่ย ได้นะ ต่อมานี้ ซี เอ็ม กองกลางขอเท้าสี่แล้วก็โอ้โห โดนหมดเลยว่ะไม่จงใจหมดเลยนะเว้ย เนี่ย เท้าสามอะไรพวกเนี้ยใครจะเล่นวะ ถ้า skill สามดาวอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครเล่นก็ <laughs> ก็เล่นนะแต่ผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคนนะ แต่พลังงานดูดีนะตัวเล็กอันนี้เฉยๆนะผมเฉยๆเลย ผมเฉยๆตัวเนี้ยก็ไปเร็วหน่อยแล้วกัน ต่อมาก็ ตัวนี้ต่อ แอล บี ด้านซ้ายไอ้นี่มันเหมือนเล่น ซี บี ได้ด้วยปะ skill ลุงด้วยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือน ซี บี นะ ซี บี ที่เร็วอะแต่ก็ น่าจะคล้ายๆกวาดิโอปะ แต่มันเป็นเกมรับสูงเลยนะเนี่ยถ้ากวาดิโอเป็นสูงๆเนี่ย คือเล่นได้ทั้ง ซี บี แอล บี อ่ะเอาไปยืนได้ทั้งสอง เห็นไหม วิ่งร้อยสิบเอ็ดแต่ก็จะไปเน้นเกมรับที่เยอะมากๆตัวเนี้ย มันคือ แอล บี สาย สายเกมรับอ่ะ แอล บี สายเกมรับอ่ะ แอล บี สาย ซี บี อ่ะ สายเกมรับแหละ แล้วเอามายืน ซี บี ได้ดีเลยเนี่ยเพชรในตมได้นะแบบ head to head อ่ะ เอามาอัพโลเสร็จปั๊บเราไปยืน ซี บี ได้เลยมันจะเป็น ซี บี ที่เร็ว เกมรับอาจจะเยอะสู้เพื่อน ไม่ไม่เท่าเพื่อนที่เป็น ซี บี ด้วยกันแต่ความเร็วความคล่องเนี่ยผมโคตรชอบเลย ความเร็วความคล่องเนี่ยดีมากตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแปดร้อยแต้มเลยเหรอ แปดร้อยแต้มเลยเหรอ อืม อืมจริงอยากให้ลองนะ อยากให้ลอง ผมให้ใน meta แล้วกัน ให้ใน meta ได้อยู่ ถ้าถ้าใครแบบไม่ได้สายเดียวกันกับผมอ่ะก็คงอยู่เก่งก็พอ เพราะว่าถ้าใครอยากเล่นสาย แอล บี ที่เป็นแบบธรรมชาติเลยอะไรเงี้ย แต่นี้ผมให้ประมาณนี้ เพราะว่าชอบส่วนตัว ต่อมา นี่ฮะ ตัวนี้ เชอร์กี ลองเล่นแล้วดีจังเลย เนี่ย ตัวนี้ดีมาก แต่พลังงานน้อยอย่างเดียว สัดส่วนได้นะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ แล้วก็สองเท้าเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ stat มันดูดีมากๆ ตรงเนี้ย มันเป็น ซี เอ็ม ที่วิ่งเร็วด้วย การยิงก็ดี ส่งบอลเลี้ยงเลี้ยงลูกอะไรดีหมดเลยครับ แล้วก็ skill ลุงอะไรพวกนี้ดูดีหมดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ห้าดาวนะทุกคนนะ โอ้ย ขอบคุณครับผม เจมส์ขอบคุณมากครับ support มาขอบคุณมากครับ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ตรงนี้นะ ดีนะ เอามาเล่นน่ะ ข้อดีคือตรงนี้ นี่ครับ ผมเอามาเล่นอยู่กองหน้าเว้ย แล้วแม่งเล่นดีด้วย เหมือนเดลเปโลเลย คือการหักการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความคมแบบมันดีอยู่แล้ว เพราะตอนที่ผมเล่นผมแบบชอบอัพยิงด้วยไง อัพยิงมันได้ความเร็วแล้วก็ยิงดีด้วย แต่ก็ใครอยากได้ความพิ้วก็อัพนี้ได้ แต่ผมเป็นคนที่บังคับไม่ได้พิ้วมาก นักเตะมันพิ้วอยู่แล้ว แต่ถ้าผมอัพพิ้วเข้าไปอีก แต่ความสามารถผมอะไม่พิ้วเท่าเท่า stat ที่มันมีอะ ผมก็เลยไม่ได้อัพพิ้วมาก ผมก็เลยอัพยิงกับความเร็วอะเอาไว้กระชากหนี ดีเลยนะบอกเลยตัวเนี้ย โคตร meta ได้เลย ตัวเนี้ยแนะนำ แล้วก็มานี่ต่อ อันนี้เกฟเฟนเบกบางคนบอกว่ามันดูไม่สุดใช่ปะมันดูไม่สุดแบบ จะบุกจะเกมรับหรืออะไรพวกนี้ จริงๆอ่ะมันครบหมดเลยนะเว้ยตรงเนี้ย มันครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เกมรับอ่ะดีกว่าเกมบุกแล้วกัน ตรงเนี้ย ความเร็วได้แต่เกมบุกกับพอได้แล้วกัน แต่มันจะไปเด่นเรื่องการส่งเรื่องเกมรับเรื่องอะไรพวกเนี้ย คือสมดุลน่ะ สมดุล แล้วก็พลังงานสี่ดาวถ้า skill โอเคได้ ตรงนี้ก็ดูดี แล้วก็เท้าสี่ห้าก็ได้ ส่วนสูงร้อยเก้าสิบก็ยิ่งดีเลยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ดีตรงนี้ มันก็จะเป็นแนวออกเกมบุกหน่อย มันไม่ได้เป็น box to box อ่ะ ไม่ได้เกมบุกสูงเกมรับสูงอ่ะ ตรงเนี้ยก็ต้องระวังเรื่องเรื่องเรื่องมันบุกไปแล้วลงมาช่วยเกมรับยากอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบไม่ได้มีแบบแผน ซี ดี เอ็ม เฉพาะอะไรเงี้ย มาเล่นตัวนี้มันอาจจะ เล่นเกมเกมรับเราอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่ามันก็อาจจะเน้นเกมบุกไง แต่ถ้าใครที่เล่นแผนแบบ ที่มันมี ซี ดี เอ็ม อ่ะ แบบแผน สี่หนึ่งสอง Narrow อ่ะ ซี เอ็ม สองตัว ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวอย่างเงี้ย เออ ตัวเนี้ยมันก็ดูดี ตรงเนี้ย แต่ให้ประมาณ meta นะ ตัวเนี้ย มันยังไม่ได้ดูสุดมากเท่าไหร่ มันยังไม่ครบมากไง ต่อมาก็ layout แต่ layout ตรงนี้ผมไม่มีรูปนะ <laughs> แองรูปไม่ขึ้นเว้ยไป save มาแล้วรูปไม่ขึ้นเว้ย layout เนี่ยถ้าเป็นจริงๆอะมันดูดีกว่าองลีนะสมัยก่อนนะดูดีกว่าองลีด้วยคนเอามาใช้เยอะยืนหน้ายืนปีกยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคล่องเยอะกว่าองลีอะเลเอาแต่ก่อน แต่ถามว่าตอนนี้อะมันจะเด่นเหมือนแต่ก่อนไหมสับกับตอกมันก็ลดลงครับตัวใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยนิยมมากอะไรเงี้ยองลีก็ drop ลงเห็นไหมองลีก็แทบไม่เห็นเลย ตัวนี้จริงๆมันก็เหมือนร่างองลีจีนแดงหน่อยๆนั่นแหละสูงร้อยแปดสิบแปดอะไรแบบพอๆกันอะ แล้วก็วิ่งร้อยสี่สิบเลย อันนี้ก็เล่นแนวตัวใหญ่ครับก็อยู่ที่คนแล้วกันว่าเราเล่นมันไหวหรือเปล่ากับสำหรับตัวใหญ่มันเล่นได้นะเว้ย เนี่ยมันเล่นได้นะ ตรงเนี้ยอันเนี้ยอยู่ที่อยู่ที่เราแล้วกัน เพราะตอนนี้ meta มันก็เป็นออกแนวตัวเล็กมันเล่นมันเล่นง่ายกว่าใช่ไหมแต่ถ้าใครเล่นแนวตัวใหญ่ชอบแนวตัวใหญ่ก็มีนะใน rank ในอะไรอ่ะเขาก็ชอบเล่นตัวใหญ่ก็มีตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นโคตร meta ได้ stack หรืออะไรโคตรดีอ่ะแต่พลังงานจะน้อยหน่อยแต่ตรงนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> layout ไม่ค่อยมันไม่ค่อยนั้นเนาะมันไม่ค่อยแบบเกมบุกสูงเนาะแต่ส่วนมากมันก็จะมาอย่างเงี้ย layout แต่ไหนแต่ไรก็ประมาณเนี้ยกลางต่ำเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สำหรับเฉพาะคนเล่นตัวใหญ่แล้วกันนะสำหรับเฉพาะคนเล่นตัวใหญ่แต่ถ้าใครเล่นตัวเล็กอยู่แล้วก็ไม่แนะนำละกันครับ ตรงนี้หุยฝนตกแล้วทุกคนอาจจะได้ยินฝนตกหนักนะอาจจะมีเสียงฝนเข้านะทุกคนขออภัยด้วยนะ ฝนมาตกตอนนี้พอดีแล้วก็ไมคอน ไมคอนถ้าเทียบกับคาร์ลอสเบโต้คาร์ลอสเบโต้จะใกล้กับไมคอนเลยไมคอนจะได้เรื่อง skill ตรงนี้ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเหรอเทียบกันแล้วอ่ะ skill ไม่ได้ต่างกันมากนะเอ้ย stat ไม่ได้ต่างกันมากนะ stat อ่ะโดยรวมอ่ะ ถึงจะมีถึงจะมีอันเนี้ย ถึงจะมี skill ลุงอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่อันนี้อยู่ที่คนชอบแล้วกันว่าจะเอาคาร์ลอสเบโต้หรือจะเอาไมคอน แต่ถ้าผมเชียร์ผมก็เชียร์ไมคอนแหละเพราะว่าไมคอนอ่ะมันจะเป็น skill ที่เจาะจงได้ดีกว่า ตรงเนี้ยคือถ้าดูโดยรวมอ่ะตรงเนี้ยมันเหมือนจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าเรามาเจาะจง skill อ่ะตรงเนี้ยมันจะได้เยอะกว่าการรับรู้การประกบตัวการ tackle อะไรพวกเนี้ยมันจะได้ยี่สิบเอ็ด stat เฉพาะเจาะจงอ่ะมันจะได้เยอะกว่า ไมคอนอ่ะถ้าเชียร์ผมอาจจะเชียร์ไมคอนเหลื่อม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 คาร์ลอสเบโต้นิดหน่อยละกันเนาะ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งโดยรวมไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> มันเก่งอ่ะ สูงสูงหรืออะไรพวกนี้มันเก่งอยู่แล้วไมคอนอ่ะ แล้วก็ตอเลส วันนี้ก็เล่นตอเลสมาในเฟ้นหานะเล่นมาอยู่สองวันละ เพราะว่าเราไม่ได้มีตอเลสมาเนาะ พอซื้อมาทุกตัวรีวิวก็ไม่ไหวทุกคนตัวแม่งแพง ถามว่าตอเลสเก่งไหมก็อย่างที่บอกเลยครับ ก็แนวตัวใหญ่นั่นแหละใครที่ชอบแนวตัวใหญ่ อ่าไปเทียบกับอาจจะเทียบกับจีโนล่าแต่มันมันมันเทียบเหมือนกันขนาดนั้นไม่ได้นะ ตอเรสมันจะเร็วกว่าคล่องกว่าจีโนล่าอยู่แล้วแต่จีโนล่าจะได้เรื่องสองเท้าอะไรพวกนี้ไง ตรงเนี้ยใครที่เล่นแนวตัวใหญ่อยู่แล้วอ่ะพวกจีโนล่าพวกอะไรอย่างเงี้ยตอเรสอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจจีโนล่ามันจะได้เรื่องเปรียบสองเท้าใช่ไหมแล้วก็จะได้เรื่องอีลาสติโกอีลาสติโกก็คือท่า skill ห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอเรสมันท่า skill สี่ดาวอะไรเงี้ยแต่ก็จะได้เรื่องความเร็วความคล่องตัวอะไรที่ดีแล้วก็ความคมตอเรสผมว่ามันดูยิงแรงดีอะคมนะ เพราะผมเล่นมาตั้งนานแล้วอ่ะจริงๆก็ผมเล่นตอเรสมาสัก นานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ตัวแปดสิบตัวสิบห้าบาทตัวอะไรอย่างเงี้ย ตอเรสเนี่ยก็เล่นมาทุกเวอร์ชันเหมือนกันตอเรสก็เชื่อถือได้ครับ แต่ก็เก่งในระดับเท้าสี่ห้านะแต่ถ้ามันมีตัวเลือกเท้าห้าห้าเนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบกันยากหน่อยก็อาจจะต้องไปเลือกเท้าห้าห้ามากกว่าถ้าใครจริงจัง แต่ถ้าใครไม่จริงจริงจังเนี่ยแบบผมเนี่ยไม่ได้ลงแข่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นตอเรสชิลเลยครับลง rank อ่ะสบาย เล่นได้ครับตอเรสเนี่ยเอามาเล่นได้นะอันนี้ก็อยู่ในบนได้เลย แล้วก็มีกอมนี กอมนีเนี่ยถ้าเทียบแล้วอ่ะคนเล่นเนี่ยไม่ได้เยอะมาก เอ ไอ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัว top top อ่ะคนเลยไม่ค่อยเล่น กอมนีอ่ะแต่มารอบนี้อ่ะ stat อะไรดูดีหมดเลยนะทุกอย่างดูดีทุกอย่างอะไรเงี้ยมี tackle ด้วย สูงร้อยเก้าสิบ เกมบุกปานกลางเกมรับสูง stat ดูดิวิ่งร้อยสิบ วิ่งร้อยสิบอันนี้ไม่เกือบร้อยสี่สิบอ่ะ เกมรับอ่ะบุก skill ลุ้งก็ไปอีกดิ ยังโคตร น่าจะร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบแล้วมั้งเนี่ยเกมรับอ่ะรวมหมดอ่ะถ้าอัพเทนสามสิบอะไรครบอ่ะ ตรงเนี้ย ผมไปเทียบกับเฟอร์ดินานด์อ่ะเอาจริงกอมนีเยอะกว่าแค่หนึ่งเกมรับอ่ะ เยอะกว่าแค่หนึ่งการยิงเยอะกว่าแล้วก็การส่งบอลเยอะกว่าหนึ่งอะไรพวกนี้มันก็เลยแบบไม่ได้ต่างกับ กับเฟอร์ดินานด์มาก เฟอร์ดินานด์เนี่ย เอ ไอ จะดีแต่ work rate จะเป็นกลางๆไง work rate ตัวนี้เป็นกลางๆนะตัวใหม่อ่ะเฟอร์ดินานด์อ่ะ ถ้าเฟอร์ดินานด์ตรงเนี้ยผมจะเชียร์เฟอร์ดินานด์เลยถ้าเป็นเป็นกลางสูงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกลางสูงแบบเนี้ยผมจะเชียร์เฟอร์ดินานด์แต่นี่มันก็ มันก็ดีอย่างเสียอย่างสองตัวเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแล้วกัน ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นชอบกอมนีก็เล่นเพราะว่าในทีมผมเนี่ยก็มีกอมนีกับเฟอร์ดินานด์วันนี้ก็เล่นก็ดูดีทั้งคู่ แล้วก็ซีดานอันนี้คงไม่ได้พูดเยอะเลยปะ <laughs> แม่งมาซะสุดเลย ไม่ว่าจะการส่งบอลการยิงการความเร็วสองเท้าส่วนสูงร้อยแปดสิบห้าแล้วก็พลังงานมีอีลาติโก้ต่อได้อีกนะ ห้าดาวอ่ะ skill อ่ะพลังงานสี่ดาวครึ่งอ่ะ แล้วก็ท่า skill อีกโอ้โห หาที่ตียังไม่ได้เลย ดูดิ ดูดิ ดู เมนงเมนีอ่ะมาเลยแม่งติดยศมาห้า skill พลังแฝงห้า skill เรื่องอย่างโหด ตรงนี้ก็เป็นเกมบุก อันนี้ก็เก่งแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเล่นซีดานก็แนะนำให้เล่นเป็นแบบใครเล่นแบบแผน สี่ สอง สอง สองเงี้ย ซี เอ็ม สองตัวเงี้ย ซี เอ็ม สองตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าเล่นซีดานก็อาจจะต้องเล่นตัวที่มันเล่นเกมรับตูเล่วิเอล่า แต่ส่วนมากคนก็เล่นกุลิกอยู่แล้วใช่ไหม แล้วจะเอาซีดานด้วยเนี่ย ถามว่ามันมีคนเล่นไหมมีแหละ เล่นได้ แต่เกมรับอ่ะก็ต้องดูว่ามันจะรั่วหรือเปล่า เพราะว่า ซี เอ็ม มันมีแค่สองตัว สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ เนี่ย มัน กองกลางมันมีแค่ตัวเดียวไง เอ้ยกองกลางมันมีแค่สองตัวไง เราก็ต้องมีตัวช่วยเล่นเกมรับด้วยไง ไม่ว่าจะเป็นจูดวิล่า ตูเล่อะไรพวกเนี้ยให้มาช่วยเล่นเกมรับด้วยไง แต่ถ้าเราแบบกุลลิกด้วย แล้วก็มาคู่กับ ซีดานด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นกึ่งบุกทั้งคู่ไง ทีนี้มันจะกองกลางมันจะรั่วดิ อันนี้แล้วแต่คนนะ ผมแค่เตือนเตือนเฉยๆว่าแบบ กลัวกลัวกองกลางมันรั่ว อะไรอย่างเงี้ย เล่นอ่ะเล่นได้ไหมได้ แต่ก็ ลองดูครับ ถ้า ถ้ามันรั่วก็อาจจะต้องหา หาตัวเกมรับมาช่วย ปกติที่เขาเล่นกันพื้นฐานก็จะเป็นกุลลิกวิล่า ถ้าเป็นตัว top top ใส่กัน แต่ถ้าเล่น ถ้าเล่นเนี้ยเล่นสบายเลย พวก สี่ สาม สาม Holding สี่ สี่ หนึ่ง สอง Narrow อ่ะ ที่มันมีแผน ซี ดี เอ็ม อยู่ตรงเนี้ย ทีเนี้ยสบายเลย ตรงนี้มันเล่นเกมรับช่วยอยู่แล้วถูกปะ ให้พวกนี้มันบุกได้ ให้พวกนี้บุกขึ้นได้ ไม่มีปัญหา เพราะมี ซี ดี เอ็ม ช่วยเกมรับอยู่ สักตัวหนึ่งก็ยังดี เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย อันนี้ก็เล่นมาแล้ว เล่นมาสองวันละ เอาไปยืนหน้าแม่งยืนหน้ามันเลยนะ มันตัวหนานะเว้ย อ่า ชาบังสกุลเนี่ย ชาบงกุล ตัวนี้ อันนี้ก็หลายๆคนก็บอกเป็นตัวบั๊ก เป็นตัวบั๊กของ เอฟ ซี อ่า ไม่ใช่ดิ FIFA ออนไลน์ สามหรือสี่ป่ะ ประมาณเนี้ย ตัวเนี้ยครับ ผมเห็นตอนแรกอะแม่งแบบ เฮ้ย มึงใครวะ แล้วแบบทำไมมึงโคตรจังวะ หายากนะ สองเท้าแบบเนี้ย ห้าดาว พลังงานห้าดาวอะ โคตรถึกอะ เล่นจบเกมสบาย แล้วก็สี่ดาวด้วย ตรงเนี้ย ถ้า skill อะ แต่พลังแฝงไม่มีเฉยๆ พลังแฝงไม่มีก็ไม่เป็นไรมาก ผมไม่ได้ใส่ใจมาก มาได้ skill นี้แล้วก็ดู stat ตรงนี้ดิ stat นี้ดีมากเลยนะ เนี่ย ฝีเท้าเลยอะ ความเร็ว การเลี้ยงบอล การยิงหรืออะไรพวกเนี้ย แต่การยิงอะน้อย สำหรับผมอะ ผมว่ามันดูน้อยหน่อย แต่มันก็คือ R อาร์ ดับเบิลยู ทุกคน อาร์ ดับเบิลยู อะ จะให้มันยิงเยอะมันก็ไม่ใช่อะ จุดเด่นมันคือความเร็วกับการเลี้ยงบอลไง ใช่ไหมล่ะ อาร์ ดับเบิลยู อะ มันต้องมีความเร็วความคล่องตัว จะไปเปิดไปส่งอะไรก็ว่าไป แล้วก็หักเข้ามายิงก็ได้พอสมควร ก็ ก็ดูอันนั้นอยู่ แต่เท่าที่เล่นอะ มันดูไม่คม ผมไปยืนหน้าแล้วมันดูไม่คม เพราะว่าผมไปเทียบกับกองหน้าใช่ไหมล่ะ ถ้าเทียบกับนิโก้อะ พอๆกัน <laughs> ไม่ค่อยคมพอๆกัน นี่ครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็จะได้ร้อยสิบเจ็ดอะครับ เพราะถ้าเป็นตัวอื่นอะใน อาร์ ดับเบิลยู อะมันจะร้อยยี่สิบกลางๆกันนะ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ดกันอะแต่นี่มันร้อยสิบเจ็ดอะครับ มันก็ การจบสกอร์มันน้อยหน่อย ตัวเนี้ย คือผมก็เพิ่งรู้นะ แต่เมื่อวานอะผมบ่นกับคนดูอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันดีหมดเลย แต่ข้อเสีย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่คม อันนี้ก็เตือนเพื่อนๆก่อนแล้วกันเนาะ ก็มันมันดูยังไม่ได้คมมาก แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยิงคมแล้วทีนี้ก็ครบเครื่องทุกอย่างแล้วล่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากตรงเนี้ย แล้วยังไงมันก็อยู่ข้างบนอยู่ดีอ่ะ มัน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 ดูเก่งอะ แต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีพลังแฝงนะ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นทั้งหมด เผื่อเพื่อนๆเอาไปตัดสินใจกันนะครับผมตรงนี้ นี่ อันนี้เราก็จัดมาให้ เฮ้ยแต่มันคือ โอ วี อาร์ ร้อยสิบเหรอ ผมเพิ่งรู้ เหรอ มันไม่ใช่ร้อยสิบเอ็ดเหรอ ร้อยสิบ ถ้ามันมาร้อยสิบเอ็ดนี่มันจะหดเท่าไหร่วะ มันคือร้อยสิบเองเหรอวะ ผมนึกว่ามันร้อยสิบเอ็ดตลอดนะเนี่ย ชาบองกึนเนี่ย นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมอ่ะ อ่า ผมเคลียร์ให้มันจอใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับ ทั้งหมด เพื่อนเพื่อนเอาไปช่วยในการตัดสินใจนะครับผมตรงนี้เลย ทั้งหมดนี้ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมหน่อยละกันนะครับ ใครจะเติมเกม ก็สามารถแอดไลน์ตรง TuM Qoo Shop ได้นะครับผมมีแอดอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็พิมพ์ TuM Qoo Shop แอดไลน์มาได้ หรือจะกดลิงก์อยู่ตรงข้างล่างนี้ก็ได้ ก็จะมีลิงก์เหมือนกันนะครับ เติมเกมราคาถูก ผมนี่เติมเองเลย <laughs> ผมเติมให้เอง <laughs> เดี๋ยวกำลังหาแอดมินอยู่ มาช่วยครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่เข้ามารับชมจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ ขอบคุณทุกคนด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีกิจเขียวอีกกิจนึง อีกกิจนึงก็มีตัวดูดีเหมือนกัน แต่มันเหมือนจะไม่มี skill ลุงมั้ง แต่ผมเปรียบเทียบปาแปงหรือเปรียบเทียบดีนาตาเล่หรืออะไรมันดีเลยนะ ดีเลยแหละ เดี๋ยวไว้มาพูดกันอีกทีนึงแล้วกัน อีกกิจนึงอะว่ามันน่าสนใจขนาดไหน แล้วก็แลกแต้มเหมือนจะไม่เยอะด้วย เนาะ อีกตัวอีกกิจนึงก็น่าสน เนาะ เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน ขอบคุณทุกคนด้วย ก็ฝากร้านเติมเกมด้วยเนาะ TuM Qoo Shop มีแอดข้างหน้า เจอกันครับ บ๊ายบาย